จริงๆแล้วต้องบอกว่า a day นี่เรียกว่าเหมือนแบบถ้ายุคนั้นเป็นยุคที่ Scrubb แบบกำลังตั้งไข่อะไรเงี้ย a day ก็น่าจะเป็นหนึ่งในสื่อในหนังสือที่ช่วยตัดสายสะดือให้เราเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์สมัยก่อน มีคนตั้งข้อสังเกตว่า Scrubb เนี่ยเป็นวงที่ทำเพลงรัก โดยมักจะไม่มีคำว่ารักอยู่ในเพลง เป็นช่วงที่ทุกคนมันจะต้องผ่านช่วงอัตตาของตัวเองเยอะจะมียุคที่เขาดื้อว่าต้องเป็นภาษาเขาทั้งหมด
ใช่ คิดเยอะเกินไปอะไรเงี้ย
เรื่องบางเรื่องจริงๆมันเรียบง่ายแล้วมันมีวิธีการของมันแต่การที่
อยู่ที่วิธีคิดเราเองอะไรเงี้ย
วันนี้คุณเอาอัตตาไปวางมากเกินไปอะแหละอัตตามันทำให้คุณทำงานยากขึ้นคำแรกเลยจำได้ในชีวิต ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจอาจเป็นเพราะคู่กันทะเลาะ
จักรจี้ป่ะ
กันอยู่3 วันสุดท้ายเหมือนตอนนั้นจำยอมแต่ยังจำยอมแบบจำได้ว่าขัดใจนะคือยอมเพราะรู้สึกว่าต้องให้งานมันจบก็โอเคมืออาชีพพอเพื่อให้งานมันจบแต่รู้เลยว่าขับข้องใจก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ อาจเป็นเพราะคู่กัน
ไม่รู้ไม่เข้าใจ อาจเป็นเพราะคู่กัน